คุณเห็นข้อความที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ไหมครับ ถูกต้องแล้วครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Market Structure นะครับ จะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับมันกัน ว่ามันคืออะไรแล้วก็ใช้เข้าเทรดยังไงนั่นเอง ซึ่งคลิปนี้นะครับก็จะอยู่ในรายการเบิกเนตรมือใหม่ของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่เนี่ยผมอยากจะให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วก่อนนะครับเรื่องของ candlestick คุณจะได้ทำความเข้าใจเรื่องของการเทรดเนี่ยไปเป็นลำดับลำดับนั่นเองนะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันเลย ก่อนอื่นนะครับคุณอาจจะมีคำถามในหัวของคุณนะครับเหมือนกับที่ผมมีคำถามในหัวของผมตอนที่ได้ยินคำนี้เหมือนกันนะครับเป็นครั้งแรกว่าเอ๊ะ Market Structure เนี่ยมันคืออะไร แล้วเราเนี่ยจะต้องทำความรู้จักกับมันด้วยหรอ คุณลองคิดภาพตามผมก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นช่างซ่อมรถเนี่ย คุณก็ต้องรู้ใช่ไหมครับว่าในรถเนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เครื่องยนต์อยู่ตรงนี้นะ สายยางอะไรเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างใช่ไหมครับ หรือว่าล้อเนี่ยควรจะใส่ตรงไหนอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ หรือหรือหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นสถาปนิกที่สร้างบ้านเองก็ตามเนี่ย คุณก็ต้องรู้ใช่ไหมครับว่าเสาตรงนี้เนี่ยมันต้องตั้งตรงไหน หรือระบบไฟฟ้าเนี่ยมันต้องเดินยังไงถูกไหมครับ อ่า ถูกต้องเนาะ การที่คุณจะเป็นเทรดเดอร์เนี่ย คุณก็ต้องรู้เหมือนกันนะครับว่าตลาดตอนนี้เนี่ยเป็นยังไง มีแนวโน้มไปในทิศทางไหนนั่นเองนะครับ Market Structure เนี่ยก็จะมาช่วยตอบโจทย์นั่นเองนะครับ โดยมันจะบ่งบอกนะครับว่าตลาดตอนนี้เนี่ยเป็นยังไง มีเทรนเป็นยังไงนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นอยู่หรือเปล่า เป็นเทรนขาลงอยู่หรือเปล่านะครับ และเราเนี่ยถ้าเกิดว่ารู้จัก Market Structure แล้วนะครับ เราก็จะรู้ว่าในอนาคตเนี่ยเราเนี่ยควรจะมองตลาดไปในทิศทางไหนนั่นเองนะครับ อ่า พอจะเห็นภาพแล้วก็ประโยชน์ของมันไหมครับ โดย Market Structure นะครับ หรือว่าโครงสร้างตลาดเนี่ยจะประกอบไปด้วยกันสามเทรนหรือว่า สาม แนวโน้มหลักๆด้วยกัน ก็คือมี up trend down trend แล้วก็ sideway นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำความรู้จักแล้วก็เจาะลึกกันแต่ละตัวนะครับ อันดับแรกเนี่ย up trend นะครับ up trend เนี่ยภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าเทรนขาขึ้น โดยหน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มีการทำ swing high swing low ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า up trend นั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเห็นรูปร่างหน้าตากราฟเป็นแบบนี้เนี่ยให้คุณสันนิษฐานได้เลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตลาดเนี่ยกำลังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเอง สิ่งที่เราต้องทำนะครับเมื่อเกิด up trend ขึ้นเนี่ยเราเนี่ยก็อยู่ฝั่งเดียวกับตลาดนะครับหรือว่าตามเทรนไปนั่นเอง เรารอหาจุดย่อนะครับและค่อยเข้าตามเทรนนั่นเองนะครับหลักการที่อยากให้จำเลยนะครับที่มันจะเป็น up trend ได้เนี่ยก็คือกราฟเนี่ยจะต้องยก high ยก low สูงขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอย่างในตัวอย่างที่ผมได้วาดไว้นะครับเห็นไหมว่าอันนี้เนี่ยคือ high แล้วก็ low ใช่ไหมครับแล้วก็มีการทำ high ที่สูงกว่า high ก่อนหน้า แล้ว low ใหม่นะครับก็จะต้องสูงกว่า low ก่อนหน้าด้วย ถ้าเกิดว่า low เนี่ยที่มันสร้างขึ้นใหม่นะครับไม่ได้สูงกว่า low ก่อนหน้าเนี่ยอันนี้เนี่ยเราจะไม่เรียกว่า up trend นะครับเพราะว่ามันไม่สมบูรณ์นั่นเองแต่ถ้าเกิดว่ามันจะเป็น up trend จริงๆเนี่ยมันจะต้องยก high แล้วก็ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอันนี้เนี่ยจะเรียกว่า up trend นั่นเอง หรือว่าแนวโน้มตลาดขาขึ้นนั่นเองนะครับถ้าพูดง่ายๆเนาะอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับวิธีการเข้าเทรดเนี่ยก็รอให้กราฟเนี่ยมันย่อแล้วค่อย buy นะครับสมมุติว่าถ้าเรา buy เลยเนี่ยไม่ได้รอ buy ตรงที่มันย่อนะครับอันนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย เอส แอล ก็ได้นะครับเพราะว่าเราไม่มีทางรู้ได้เลยนะครับว่ามันเนี่ยจะทิ้ง high ไว้ตรงไหนนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเข้าเทรดในตอนที่เป็น up trend ได้เนี่ยเราเนี่ยต้องรอให้กราฟมันย่อก่อนนะครับแล้วค่อยเข้า buy นั่นเอง อันนี้ก็คือ up trend นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูตัวอย่างจริงในกราฟกันสักหน่อยนะครับว่าหน้าตาของมันเนี่ยเป็นยังไงโอเคนะครับอันนี้เนี่ยคือตัวอย่างนั่นเองนะครับถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเราน่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่ากราฟเนี่ยมันยกตัวขึ้นไปนั่นเอง อันนี้เนี่ยเราก็เรียกว่า up trend เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองตีเส้นดูนะครับว่ามันเป็นแบบที่เราพูดจริงหรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยคือ low ใช่ไหมแล้วกราฟก็ยกตัวขึ้นไป พักตัวนะครับ อันนี้เนี่ยเราอาจจะ buy ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ากราฟมันพักตัว แล้วกราฟเนี่ยก็ยกตัวขึ้นไปใหม่นะครับอ่าตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พักตัวอีกนะครับ แล้วก็ยกตัวขึ้นไปนะครับทำ swing high ก็คือ high ที่สูงกว่า high ก่อนหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็มีการสร้าง low low นี้เนี่ยก็สูงกว่า low ก่อนหน้าเหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็มองเป็น uptrend ได้นั่นเองอ่าแล้วก็มีการสร้าง high ใหม่นะครับ แล้วก็พักตัว แล้วก็สร้าง high ใหม่แบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเราจะเรียกมันว่า uptrend นั่นเองนะครับ และเมื่อเราเนี่ยเจอ uptrend หรือว่าแนวโน้มขาขึ้นแล้วเนี่ย ก็ให้เราเนี่ย buy ตรงจุดที่มันย่อนะครับ เราอาจจะใช้ Fibonacci เข้ามาช่วยก็ได้นะครับ ตรงนี้อาจจะรอ buy ในโซน หกสิบเอ็ดจุดแปด หรืออะไรก็ตามนะครับ premium discount ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะสอนใช้งาน indicator พวกนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนนะทำความรู้จักกับ uptrend ก่อนนั่นเองนะครับหน้าตาของมันเนี่ยก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือ uptrend หรือว่าแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับ หรือว่าอย่างตัวอย่างนี้เนี่ยเราเห็นด้วยตาเปล่าเลยนะครับว่ากราฟเนี่ยมันยกตัวขึ้นไป ถ้าเกิดว่าเราชำนาญหรือว่าเชี่ยวชาญแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องตีเส้นก็ได้นะครับ แต่ว่าเราตีเส้นไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่ากราฟเนี่ยมัน uptrend จริงๆหรือเปล่านะครับอ่านี่คือ low มีการทำ swing high พักตัว ยกตัวขึ้นไปนะครับ พักตัวแล้วก็ยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือ uptrend เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นหน้าตากราฟเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็รอให้มันย่อนะครับ แล้วค่อยหาจังหวะ buy นั่นเอง ทุกคนเนี่ยอาจจะไปลองดูในกราฟนะครับ แล้วก็ลองทำความเข้าใจกราฟ ลองตีเส้นดูก็ได้นะครับ ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็น uptrend หรือเปล่านะครับ อ่า ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ downtrend กันบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่า uptrend เนี่ยคือเทรนขาขึ้นใช่ไหมเมื่อมีเทรนขาขึ้นแล้วเนี่ยก็ต้องมีเทรนขาลงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปทำความรู้จักกับขาลงกัน แน่นอนครับว่าขาขึ้นเนี่ยมันคือการที่กราฟเนี่ยยกตัวขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยขาลงเนี่ยก็ต้องตรงข้ามกันนะครับ ก็คือการที่กราฟเนี่ยมันย่อตัวลงมาเรื่อยๆนะครับ หรือว่ามีการทำ low ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับมีการทำ low พักตัวนะครับ มีการทำ low ที่ต่ำกว่า low เดิมแบบนี้นะครับ อันนี้คือ low ก่อนหน้าถูกไหมอันนี้เนี่ยคือต่ำกว่า low เดิมนะครับ อ่า แล้วก็พักตัวขึ้นไปอีกนะครับ อ่า มีการทำ high ที่ต่ำกว่า high ก่อนหน้านะครับ แบบนี้ อันนี้เนี่ยคือ high ที่ต่ำกว่า high ก่อนหน้านะครับ ก็คือจะตรงข้ามกับ uptrend นั่นเองนะครับ ก็คือมีการทำ low ที่ต่ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือ downtrend นั่นเองนะครับ หรือว่าเทรนขาลง ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรู้ว่าตอนนั้นเนี่ยโครงสร้างตลาดเนี่ยหรือว่าแนวโน้มของมันเนี่ยกำลังไปเทรนขาลงอยู่เนี่ย ก็ให้เรานะครับทำตามเทรนเหมือนเดิมก็คือหาจังหวะ sell นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงกันสักหน่อยนะครับว่า downtrend เนี่ยเป็นยังไง อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับเป็นคู่เงิน ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยคู่เงินนี้นะครับมันค่อนข้างจะดิ่งลงนะครับ ค่อนข้างจะต่ำลงนั่นเองนะครับ ถ้าเราฝึกมาแล้วสักพักนึงเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตลาดไปเทรนขาลงอย่างชัดเจน ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้นะครับเป็นมือใหม่เนี่ยก็ลองตีเส้นดูก็ได้นะครับอ่าอันนี้เนี่ยคือ high แล้วก็มีการทำ low ลงมาต่ำลงมานะครับพักตัวมีการทำ low ต่ำลงมานะครับก็คือ low ที่มันต่ำกว่า low ก่อนหน้านะครับแล้วก็มีการยกตัวขึ้นไปทำ low ต่ำลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับอันเนี้ยอันนี้ก็คือ downtrend นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็หาจังหวะย่อแล้วก็เข้า sell นะครับแล้วก็รอให้มันกลับไปพักตัวใหม่แล้วก็ค่อย sell นะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอ่าอันนี้นี่อาจจะตีเส้นไม่ถึงนะครับตรงนี้เลยนะครับเพราะว่ามันต่ำกว่าอันก่อนหน้าเนาะแบบนี้นะครับก็คือ downtrend นั่นเองนะครับหรือว่าแนวโน้มตลาดขาลง เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าตลาดเนี่ยเป็นเทรนยังไงเหมือนที่ผมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าคุณจะไปช่างซ่อมรถเนี่ยพอคุณรู้แล้วเนี่ยว่ารถมันพังตรงไหนนะครับคุณก็จะแก้ถูกนั่นเองเวลาที่คุณเป็นเทรดเดอร์เนี่ยพอคุณรู้แล้วนะครับว่าตลาดเนี่ยเป็นเทรนอะไร คุณก็จะเข้าตามเทรนได้ถูกนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือ downtrend นะครับคุณลองไปตีแล้วก็ไปทำความเข้าใจด้วยตัวคุณเองดูนะครับหรือถ้าเกิดว่าผมอธิบายไม่เข้าใจเนี่ยจะคอมเมนต์บอกผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกและอันดับสุดท้ายนะครับมี uptrend มี downtrend ต่อไปเนี่ยเขาเรียกว่า sideway นะครับ sideway เนี่ยคือราคาเนี่ยไม่ได้เป็นแนวโน้มใดแนวโน้มหนึ่งนะครับอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าช่วงนั้นเนี่ยควรจะเป็นยังไงนะครับกราฟเนี่ยก็จะสวิงวิ่งอยู่ในกรอบแคบๆนะครับแบบนี้นะครับไม่เลือกทางใดทางหนึ่งนะครับอ่าแบบนี้เนี่ยจะเรียกว่า sideway นั่นเองนะครับเห็นไหมว่ากราฟเนี่ยจะวิ่งชนกรอบบนแล้วก็วิ่งลงมานะครับพอชนกรอบล่างเนี่ยก็วิ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับไม่ได้มีการยก high ยก low สูงขึ้นแบบ uptrend นะครับอ่าถ้าเกิดว่าคุณเห็นกราฟหน้าตาแบบนี้แล้วเนี่ยตรงนี้นะครับจะเรียกว่า sideway นั่นเองนะครับหรือว่าการที่กราฟเนี่ยมันวิ่งออกข้างไม่ได้วิ่งไปทางใดทางหนึ่งนั่นเองอ่ะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับจะเห็นได้ว่ามันเกิดขึ้นได้บ่อยมากนะครับอ่าตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยมันไม่ได้เป็นเทรนขาขึ้นถูกไหมขึ้นไปปุ๊บก็ลงมาเนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับขึ้นลงขึ้นลงอยู่แค่นี้เนี่ยอันนี้เนี่ยจะเรียกว่า sideway นั่นเองนะครับก็คือกราฟเนี่ยยังเลือกทิศทางไม่ได้นั่นเองนะครับหรือจะเป็นตัวอย่างพวกนี้เนี่ยก็เป็น sideway เหมือนกันนะครับอาจจะมี sideway up sideway down เนี่ยอันนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องไปศึกษาอีกทีนึงนะครับอ่าแต่อย่างตรงนี้เนี่ยก็เป็น sideway เหมือนกันเห็นไหมว่ากราฟเนี่ยมันวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับยังมี volume น้อยๆแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า sideway นั่นเองถ้าเกิดว่าคุณเจอ sideway เนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าให้เราเนี่ยดูโครงสร้างตลาดก่อนหน้านะครับว่าโครงสร้างตลาดก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นยังไงอย่างเช่นสมมุติว่าโครงสร้างตลาดก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นฝั่งขาขึ้นมาเนี่ยคุณอาจจะรอให้กราฟเนี่ยมัน sideway ไปสักพักแล้วค่อยหาจังหวะ buy ก็ได้นะครับเพราะว่าช่วงที่เป็น sideway เนี่ยเขาเรียกว่าช่วงสะสมพลังนะครับอารมณ์แบบว่าเหมือนพลังขึ้นเต่าครับแบบว่ารอชาร์จไว้ก่อนแล้วค่อยปล่อยทีเดียวนะครับอ่าแล้วก็ต้องดูโครงสร้างตลาดก่อนหน้านะครับว่าเป็นยังไงสมมุติว่าโครงสร้างตลาดก่อนหน้าเนี่ยเป็นขาลงเราก็อาจจะรอให้มัน sideway ไปสักพักแล้วค่อยหาจังหวะเข้า sell ก็ได้นะครับรอดูพวกสัญญาณแท่งเทียนเอาอันนี้ก็คือ sideway นั่นเองนะครับอ่าตลาดเนี่ยก็จะมีด้วยกันสามโครงสร้างตามที่ผมบอกไปเลยนะครับมี uptrend เทรนขาขึ้นมี downtrend เทรนขาลงแล้วก็ sideway ตามนั้นเลยนะครับลองไปทำความเข้าใจแล้วก็ลองไปดูในกราฟดูนะครับว่ามันมีจริงไหมนะครับตามที่ผมบอกตลาดเนี่ยมันจะไม่มีเทรนที่มากไปกว่านี้แล้วนะครับมีแค่ uptrend เทรนขาขึ้น downtrend เทรนขาลงแล้วก็ sideway นั่นเองนะครับทีนี้มีสองคำขวามือนะครับที่ผมได้เขียนเอาไว้อันนี้เนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนทำความรู้จักนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันไม่จำเป็นก็ได้แต่ว่าถ้าเราทำความรู้จักไว้เนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความเข้าใจในกราฟมากขึ้นนะครับเผื่อคุณไปเจอคำพวกนี้เนี่ยคุณจะได้เข้าใจนั่นเองตัวอย่างแรกนะครับถ้ากราฟเนี่ยเป็น uptrend uptrend เนี่ยก็คือการที่กราฟเนี่ยมันยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมครับอ่ายกตัวขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้และเมื่อกราฟเนี่ยได้ยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพฤติกรรมบางพฤติกรรมของกราฟนะครับก็จะมีชื่อบ่งบอกอยู่นั่นเองอย่างเช่นจุดตรงนี้นะครับจุดที่ราคาเนี่ยมันชนะราคา high ก่อนหน้าได้ใช่ไหมครับอย่างเช่นถ้ามันจะเป็น uptrend เนี่ยกราฟเนี่ยมันก็ต้องยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมแล้วจุดไหนก็ตามเนี่ยที่มันชนะ high ก่อนหน้าได้นะครับอย่างเช่นตรงนี้หรือว่าตรงนี้เองก็ตามนะครับอ่าตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะครับที่กราฟเนี่ยมันชนะ high ก่อนหน้าได้นะครับหรือจะเป็นด้านบนก็ตามเนี่ยตรงนี้นะครับเขาเรียกมันว่าการ break of structure นะครับหรือว่าตัวย่อเนี่ยจะเรียกว่า บี โอ เอส นะครับอ่าจะเรียกตรงนี้ว่า บี โอ เอส นะครับหรือว่าการ break of structure ทุกครั้งเลยนะครับที่กราฟขาขึ้นเนี่ยมีการเอาชนะ high ก่อนหน้าได้แบบนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า บี โอ เอส นะครับหรือว่าการ break of structure break of structure เนี่ยก็คือการทำ high ใหม่ที่สูงกว่า high เดิมขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าพูดง่ายๆเนี่ยเออศัพท์ทางการเนี่ยเขาจะเรียกว่าการทำลายโครงสร้างเดิมในทิศทางเดิมอ่าเขาจะเรียกแบบนี้นะครับก็คือการทำ high ที่มันสูงกว่า high ก่อนหน้านั่นเองนะครับไม่มีอะไรให้รู้ไว้นะครับว่าเมื่อไรก็ตามเนี่ยที่กราฟเนี่ยมันชนะ high ก่อนหน้าได้แบบนี้นะครับในกรณีที่มันเป็นขาขึ้นนะเราจะเรียกตรงนั้นนะครับว่า บี โอ เอส นั่นเองนะครับหรือว่า break of structure แต่ว่าถ้ากราฟเป็นขาลงเนี่ยมันก็จะสลับกันนั่นเองนะครับอ่าสมมติว่า เป็น downtrend นะครับ สมมติว่ากราฟเนี่ยเป็น downtrend downtrend เนี่ยก็คือจะต้องทำ low ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆถูกไหมครับ low high ต่ำลงมาเรื่อยๆแบบนี้ และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันเนี่ยมีการทำ low ใหม่ที่ต่ำกว่า low ก่อนหน้านะครับตรงนั้นเนี่ยก็จะเรียกว่า บี โอ เอส หรือว่า break of structure นั่นเองนะครับอ่าตรงนี้นะครับปึ๊บแบบนี้เลย เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่กราฟเนี่ยมันมีการทำราคาต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับต่ำกว่าราคาเดิม ตรงนั้นเนี่ยจะเรียกว่า บี โอ เอส นั่นเองนะครับในกรณีที่กราฟเป็นขาลงนะนะครับแบบนี้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้จะเรียกว่า บี โอ เอส นั่นเองนะครับ ขาขึ้นเนี่ยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟไปเป็นช่วงขาขึ้นใช่ไหมครับ แล้วมีการทำลายราคา มีการทำลายราคาที่สูงอยู่แล้วนะครับของราคาก่อนหน้า ตรงนั้นนะครับก็คือ BOS หรือว่า บี โอ เอส แต่downtrend เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ราคาเนี่ยมันทำราคาได้ต่ำกว่าราคาก่อนหน้าเนี่ย ตรงนี้นะครับก็เรียกว่า บี โอ เอส หรือ BOS หรือ Break of Structure เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คุณจะเรียกเลย อันนี้ก็อยากจะให้คุณจำไว้เฉยๆนะครับไม่มีอะไร และอีกหนึ่งคำนะครับที่ผมได้เขียนเอาไว้เนี่ยคือคำว่า change of character นะครับ change of character เนี่ยจะเกิดขึ้นในกรณีที่สมมติว่ากราฟเนี่ยมีการเปลี่ยนเทรนนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยจะไม่สามารถเป็นเทรนขาขึ้นได้ตลอดนะครับ ไม่สามารถเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้ตลอดนะครับอ่ะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยกราฟเป็นขาขึ้นใช่ไหมครับ ก็จะมีการสร้าง high สร้าง low สูงขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ และอยู่ดีๆเนี่ยกราฟดันตึ้มลงมาแบบนี้เลยนะครับอ่ามีการทำ low ที่ต่ำกว่า low ก่อนหน้าได้ใช่ไหมครับ ถ้าจะเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย low มันควรจะต้องยกสูงขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมแต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยถ้ากราฟเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า change of character นะครับตรงที่ราคาเนี่ยมันชนะ low ก่อนหน้าได้นั่นเองนะครับอ่าแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า change of character นะครับ หรือว่าตัวย่อเนี่ยเขาจะเรียกว่า CHOCH นะครับอ่าแบบนี้นะครับ หรือว่า CHoCH นั่นเอง และถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราสันนิษฐานได้เลยว่ากราฟเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนโครงสร้างนะครับ จากขาขึ้นเนี่ยเป็นขาลงก็ได้นะครับ แบบนี้เลยเพราะถ้าเกิดว่ามันจะไปเทรนขาขึ้นตอนเนี่ยมันจะต้องยก low สูงขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมแต่อันนี้เนี่ยมันไม่ได้ยก low สูงขึ้น แต่มันดันทำ low ที่ต่ำกว่า low เดิมแบบนี้นะครับ กราฟในอนาคตเนี่ยก็อาจจะเป็นหน้าตาแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่ามีการเปลี่ยนโครงสร้างนั่นเองอ่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเห็นกราฟเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันอยู่ดีๆเนี่ยยกตัวขึ้นไปเป็นเทรนขาขึ้นแบบนี้ แล้วไม่สามารถไปต่อได้เนี่ยและกราฟดันมีหน้าตาแบบนี้นะครับให้คุณคิดได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยกราฟเนี่ยอาจจะมีการ CHoCH เกิดขึ้นนะครับหรือว่ามีการ change of character นั่นเองเทรนขาลงเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะครับสมมติว่าถ้ามันเป็นเทรนขาลงเนี่ยลงมาเรื่อยๆถูกไหมครับแล้วอยู่ดีๆเนี่ยกราฟเนี่ยมันดันไม่ลงต่อนะครับมีการยก high ขึ้นไปนะครับสูงกว่า high นี้นะครับแบบนี้เนี่ยให้เราสันนิษฐานได้เลยว่าตรงนี้เนี่ยคือ change of character นะครับหรือว่ามีการอาจจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของตลาดก็ได้นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเจอแบบนี้ในเทรนขาลงนะครับเราอาจจะคิดได้เลยนะครับว่ากราฟเนี่ยอาจจะหมดแรงลงแล้วหรือเปล่านะครับอาจจะเปลี่ยนเทรนเป็นเทรนขาขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับอ่าอันนี้ก็คือเรื่องของ change of character นะครับหรือว่า CHOCH นั่นเอง ในตัวอย่างกราฟจริงเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับอย่างที่เราได้เคยตีเอาไว้เนี่ยจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยกราฟเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมครับมีการยก high ยก low สูงขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยราคาเนี่ยมันก็ดันทิ้งตัวลงมาแบบนี้นะครับอ่าตรงที่ราคาเนี่ยมันทิ้งตัวลงมาและชนะ low ก่อนหน้าได้เนี่ยอันนี้นะครับเราจะเรียกว่า change of character นั่นเองและเห็นไหมว่าในอนาคตเนี่ยพอกราฟมีการ change of character แล้วเนี่ยก็เปลี่ยนเทรนเป็นเทรนขาลงเหมือนกันนะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับเทรนขาลงอ่าอันนี้ก็คือ change of character นะครับหรือว่าอาจจะมีการทำลายโครงสร้างของตลาดนั่นเอง เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยว่ากราฟเนี่ยมันมีหน้าตาแบบนี้นะ อาจจะมีการเปลี่ยนโครงสร้างได้เนี่ยเราก็จะได้ไหวตัวถูกนะครับว่าเราเนี่ยควรจะทำยังไงนั่นเอง อันนี้ก็คือเรื่องของ change of character นะครับคุณอาจจะจำเอาไว้ก็ได้เนาะอ่ะแล้วผมก็ลืมบอกนะครับว่าการที่มันจะไปเทรนขาขึ้นได้เนี่ยนะครับผมอยากจะให้นับที่ สอง ภูเขานะครับหรือว่า สอง สวิง ถ้าเกิดว่ามี สอง สวิงแบบนี้นะครับก็คือมีการทำภูเขาแบบนี้นะครับสองลูกเนี่ยให้เรามองได้เลยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยอาจจะไปเทรนขาขึ้นจริงๆนะครับเพราะว่าถ้า สอง สวิงแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งแรงนั่นเองนะครับส่วนถ้าเป็น downtrend เนี่ยก็อยากจะให้มองที่ สอง ภูเขาเหมือนกันนะครับหรือว่า สอง สวิง ถ้าเราอยากจะรู้เนี่ยว่ามันเป็นเทรนขาลงที่แข็งแรงหรือเปล่านะครับก็อยากจะให้ดูที่ สอง สวิงนะครับหรือว่า สอง ภูเขาเหมือนกัน ถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยมี สอง สวิงหรือว่า สอง ภูเขาแบบนี้นะครับก็ให้เราคิดได้เลยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเทรนขาขึ้น หรือว่าเป็นเทรนขาลงที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องของ Market Structure หรือว่าโครงสร้างตลาดนั่นเอง คุณเองนะครับก็ลองไปศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจดูนะครับก็ที่พูดไปนะครับไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าสงสัยแล้วไม่เข้าใจนะครับก็เข้ามาถามผมในกลุ่มก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เข้ากลุ่มไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่นะครับและยังไม่มีโบรกเกอร์เนี่ยผมแนะนำให้เปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ XM นะครับเพราะว่ามีโบนัสให้ทดลองเทรดฟรีนะครับสามสิบ เหรียญตรงนี้นะครับถ้าคุณเทรดได้เนี่ยก็สามารถถอนกำไรออกมาได้ด้วยนะครับถ้าสนใจเนี่ยก็ลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเลยนะครับและผมเองนะครับก็พูดค่อนข้างจะยาวเลยนะครับเสียงเนี่ยก็เริ่มจะแหบแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของ support กับ resistance นะครับหรือว่าแนวรับแนวต้านนั่นเองก็รอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย